กลุ่มนี้โชคดีเตรียมเฮ สิบแปด มิถุนายน หกสิบสี่ รอรับเงินจ่ายต่อเนื่องกดเป็นเงินสดรายละ ห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็เช่นเคยค่ะทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่จะได้รับเงินกันในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นการเยียวยาอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้ด้วยรายละ ห้าร้อย บาท จะเป็นกลุ่มไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับกลุ่มผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับการเยียวยาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินสดจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั่นเองนะคะ จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ มีมติเห็นชอบในโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนละ ห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะได้รับเงินในเดือนที่สามแล้วนะคะ ก็รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครบแล้วค่ะ และก็ต้องยินดีกับพ่อแม่พี่น้องอสมเพิ่มเติมนะคะ ครม.ล่าสุดนะคะ ก็ได้อนุมัติการเยียวยาต่อเนื่องเพิ่มอีก สาม เดือนนะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือเดือนละ ห้าร้อย บาท จนถึงเดือนกันยายนเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องอสมทุกท่านนะคะ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เงินก็จะเข้า ห้าร้อย บาทตามกำหนดนะคะ ก็อย่าลืมไปกดเงินกันออกมาใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็เอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ